เป็นจากนะครับจาก เป็นคุณป้าหนมเขาเรียกอะไรนะ ตับจากเลยครับ
ค่ะ
ตับจากนะครับจากบางหัก ต้นจากนี้จะต้องมาจาก ขึ้นจากน้ำก่อยนะน้ำทะเลนะ จะไม่มีตามน้ำคลองนะ <laughs> ใช่ ต้องมีที่บางปะกงอย่างเดียว ครับ นะครับ นี่คือนำไปสร้างกระท่อมนะครับ เป็นบ้านเพิงตะวันที่หวังชิ้นนะครับหวังชิ้นนะครับ นำเดินทางครับไปเส้นทางนี้นะครับ อันนี้ มุงด้วยจากบางหักบางปะกง นะครับ เป็นงานป้าหนมนะครับ ที่นี่ มีดูหิ่งห้อย อันนี้จุดลงชมหิ่งห้อยนะครับกลางคืนนะครับที่นี่ที่บางหักนะครับ แห่งเดียวในโลกนะครับ ต้องบอกที่นี่ จุดชมหิ่งห้อยนะครับแต่ตอนนี้เรือไม่อยู่นะครับ จะมีเรือนะครับไปชมหิ่งห้อยนะครับ วนรอบ จุดที่นี่นะครับบางหักพอบางปะกง แปดริ้วนะครับ นี่คือจากนะครับต้นจากครับ ที่อยู่เป็นจากอำเภอบางปะกงนะครับ ที่นำไปสร้าง กระท่อมเพิงตะวันที่อำเภอวังชิ้นนะครับ บ้านไร่พอเพียง ตามศาสตร์พระราชา วิสาหกิจชุมชนวังสมุนไพรดร.แอตะวันใหม่แล้วก็อยู่ในเครืออีกประมาณเกือบ 30-40 วิสาหกิจชุมชนที่จะเริ่มก่อตั้งนะครับ ก็ ที่นี่นะครับ เราทำดีตามรอยพ่อ สานต่อศาสตร์พระราชานะครับ ตัวนี้คุณลุงมันจะมาจากอะไรนะครับเป็นตัว
จากหลังคามัน
อ๋อเป็นตัวก้านของมันนะครับ ตัวก้านนี้จะนำไป ผลิตจากเป็นตับจากนะครับ แบบนี้ก็คือ ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้าน บ้านตำบลบางหักอำเภอบางปะกงนะครับ ผลิตตับจากสั่งไม่พอนะครับตอนนี้ทุกพื้นที่ต้องมารับที่นี่นะครับ